สำหรับใครที่มองหาโปรเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดราคาประหยัดอยู่ GOMO ก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจตัวหนึ่งที่ยังมีขายอยู่ในปัจจุบันนะครับ แต่ GOMO เองก็มีข้อจำกัดอยู่ค่อนข้างเยอะครับ โดยเฉพาะเรื่องของบริการของ GOMO เขาเป็นซิมออนไลน์เขาไม่มีหน้าร้าน เพราะฉะนั้นใครที่ไม่สะดวกจะทำรายการอะไรเองเนี่ย GOMO อาจจะไม่เหมาะกับคุณก็ได้นะครับ ส่วนว่า GOMO จะดีไม่ดีอะไรตรงไหนยังไงเนี่ย เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาไล่อธิบายให้ฟังครับ สวัสดีครับ อยู่ช่องมิสเตอร์ฟาฬนะครับ คลิปนี้ขอมาคุยเรื่องเน็ตไม่อั้นของ GOMO เพิ่มเติมมาสักหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาโปรเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดราคาประหยัด โดยเฉพาะกับพื้นที่ที่มีแต่สัญญาณของ ais GOMO ก็อาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ค่อนข้างดี เพราะ GOMO เขาใช้สัญญาณตัวเดียวกันกับของ ais เลย แถมราคาของ GOMO เอง ถ้าเทียบกับของค่ายหลักก็ถือว่ายังถูกกว่าค่อนข้างมากครับ เน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดเลย ตอนนี้ของ GOMO เขากดได้ต่ำสุดที่เดือนละ สองร้อยหกสิบเจ็ดจุดสองห้า บาท จะเป็นแพ็กเกจคู่นี้นะครับ แพ็กเกจหลักรายปี เก้าสิบเก้า บาท กับแพ็กเกจเสริมเน็ตไม่อั้น สิบห้า เอ็ม บี พี เอส แบบไม่อั้นไม่ลดสปีดราคา สองร้อยห้าสิบเก้า บาท เก้าสิบเก้า หาร สิบสอง มาจะตกอยู่ที่เดือนละ แปดจุดสองห้า บาท บวกกับ สองร้อยห้าสิบเก้า บาทของแพ็กเกจเสริมก็เท่ากับ สองร้อยหกสิบเจ็ดจุดสองห้า บาท ของค่ายหลักอ่ะ ถ้าจะเอาให้ได้ใกล้เคียงกับราคานี้ก็ต้องเป็นซิมเทพรายปี แต่ซิมเทพที่เป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดตอนนี้จะมีเฉพาะแค่ของ True แล้วมันก็ต้องเหมาจ่ายรายปี แถมได้เฉพาะการเปิดเบอร์ใหม่ด้วย ส่วนของ ais เองตอนนี้เขาไม่มีซิมเทพแบบเน็ตไม่อั้นแล้วนะครับ ที่เป็นเน็ตแบบไม่อั้นราคาถูกที่สุดของเขาตอนนี้จะเป็นโปรเน็ตความเร็ว สิบ เอ็ม บี พี เอส ของการเปิดเบอร์ใหม่ครับ ราคาตอนนี้จะอยู่ที่เดือนละ สี่ร้อยแปดสิบสอง บาท ถ้าเทียบกันนะจะเห็นว่าของ GOMO อ่ะราคามันจะถูกกว่าค่อนข้างเยอะ แต่ก็ไม่ใช่เห็นว่าราคามันถูกแล้วจะเลือกใช้งานได้เลยนะ คุณต้องไม่ลืมว่า GOMO เขาเป็นซิมออนไลน์ ไม่ใช่ซิมของค่ายหลัก มันยังมีจุดที่ต้องพิจารณาให้ดีก่อนเลือกใช้อยู่หลายส่วนครับ ส่วนแรกเลยก็เรื่องของบริการครับ ถึง GOMO จะใช้สัญญาณเดียวกันกับของ ais แต่เขาไม่ใช่ค่ายเดียวกันนะครับ คนละค่ายกันเลย ไม่ได้ใช้ศูนย์บริการเดียวกัน ไม่ใช่ว่าคุณมีปัญหาอะไรขึ้นมาจะถือซิม GOMO เดินไปที่ศูนย์ ais ไปให้เจ้าหน้าที่ ais เขาแก้ไขให้ อันนี้เขาไม่ทำให้นะครับ มันคนละค่ายกันนะครับ เอาจริงๆ GOMO เขาไม่มีศูนย์บริการของตัวเองเลยด้วยซ้ำ call center ก็ไม่มี การติดต่อเจ้าหน้าที่ GOMO ทำได้ทางเดียวคือแชทคุยผ่านทางเพจหรือทางแอป ซึ่งถ้าจะว่าตรงๆก็ถือว่าติดต่อได้ค่อนข้างยากครับ เพราะฉะนั้นใครจะเลือกใช้งาน GOMO คุณต้องมั่นใจว่าดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่ง เพราะทุกอย่างคุณต้องทำรายการด้วยตัวเองทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่การซื้อซิม การย้ายค่าย การลงทะเบียน กระทั่งการจ่ายเงินต่อโปร เรื่องอะไรพวกนี้คุณต้องทำเองหมด อย่างการต่อโปร โอเคว่า GOMO อ่ะเขามีช่องทางชำระเงินให้เลือกได้หลายช่องทางอยู่ แต่ถ้าเทียบกับของค่ายหลักก็ยังถือว่าค่อนข้างน้อยครับ เอาง่ายๆเลย ถ้าคุณจะตัดเงินผ่านแอปธนาคาร ตอนนี้ของ GOMO เขารองรับแค่ ห้า ธนาคารนะครับ ก็จะมีกรุงศรี กรุงไทย กรุงเทพ กสิกร และก็ทหารไทย มันยังไม่ได้ครอบคลุมครบทุกแบงก์ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่จะใช้งาน GOMO ถ้าคุณไม่ตัดเงินผ่านทาง ไลน์ Pay คุณก็ต้องมีแอปธนาคารหนึ่งในห้าแบงก์นี้เท่านั้นถึงจะใช้งานได้ อีกเรื่องที่อยากให้พิจารณาก็จะเป็นเรื่องของสัญญาณครับ ตะกี้มีบอกไปแล้วว่า GOMO เขาใช้สัญญาณเดียวกันกับของ ais โดยทั่วไปถ้าคุณภาพสัญญาณของ ais แถวบ้านคุณเป็นยังไง เวลาคุณใช้งาน GOMO มันก็จะได้มาประมาณนั้นนั่นแหละครับ อย่างผมก็ใช้คู่กันนะทั้งของ ais แล้วก็ GOMO เลย โดยทั่วไปมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร จุดไหนที่ ais ใช้งานได้ GOMO ก็ใช้งานได้แทบไม่ได้ต่างกัน แต่ก็ต้องย้ำก่อนว่าอันนี้คือโดยทั่วไปนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าผมใช้ดีแล้วทุกคนจะต้องใช้ดีด้วย คือคุณต้องเข้าใจก่อนว่าคุณภาพสัญญาณของแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกัน สัญญาณบ้านผมดีบ้านคุณอาจจะไม่ดีก็ได้ เพราะฉะนั้นก่อนจะเลือกใช้อะไรยังไง แนะนำลองตรวจสอบคุณภาพสัญญาณในพื้นที่ที่คุณจะใช้งานดูให้ดีสักก่อนก่อนจะเลือกใช้ด้วยนะครับ ซึ่งวิธีการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยคุณอาจจะใช้พวกฟังก์ชันแผนที่ของแอป Speed Test หรือ nPerf ช่วยดูได้นะครับ ลองเปิดเข้าไปดูก่อนว่าแถวบ้านคุณน่ะสัญญาณของ ais เป็นยังไง มีเยอะไหมครอบคลุมไหม แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าวิธีนี้มันได้แค่คร่าวๆนะครับ ไม่ได้เป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะการใช้งานจริงอ่ะมันยังมีปัจจัยอื่นที่ส่งผลต่อการใช้งานนอกจากคุณภาพของสัญญาณคลื่นอีก แต่ถ้าจะเอาให้ชัวร์เลยนะ อันนี้มันก็ต้องลองใช้งานจริงครับ ลองถามหาแถวบ้านดูก่อนว่ามีใครใช้งาน GOMO บ้างไหม สัญญาณเป็นยังไงครอบคลุมไหมใช้งานดีไหมอะไรแบบนี้ลองทำถามดูก่อนครับ หรือถ้าหาไม่ได้จริงๆ อันนี้อาจจะต้องหาซื้อซิม GOMO ไปลองใช้งานดูครับ เบื้องต้นน่ะ ถ้าแค่คุณต้องการจะ test สัญญาณ ผมแนะนำคุณซื้อแค่แพ็กเกจหลัก เก้าสิบเก้า บาทไปลองใช้งานก่อนก็ได้ ตัว เก้าสิบเก้า บาทมันจะมีเน็ต max speed ติดไปให้ สิบ กิกะไบต์อยู่แล้ว ถึงมันจะไม่ได้เยอะอะไร แต่แค่ลองใช้งานลอง test สัญญาณ ผมว่ามันเหลือๆครับ ถ้ามันดีคุณค่อยใช้งานต่อไปกดเลือกซื้อแพ็กเกจเสริมเพิ่มเอาที่หลังได้ แต่ถ้าลองใช้งานแล้วมันไม่ดีสัญญาณแย่มากคุณอยากจะยกเลิกไม่ใช้งานเลยก็ได้นะ ของ GOMO เขาไม่ได้มีสัญญาณอะไรผูกมัดอยู่แล้วครับ ส่วนต่อไปที่อยากให้พิจารณากันก็คือเรื่องของราคาครับ คือถ้าเป็นตัวเน็ตไม่อั้น อันนี้โอเคของ GOMO เขาถูกจริง แต่คุณก็ต้องเข้าใจว่าแต่ละคนก็มีการใช้งานที่ไม่เหมือนกัน บางคนอาจต้องการใช้เน็ตเยอะ เลือกเป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดของ GOMO ไป อันนี้โอเคมันคุ้ม แต่กับคนที่ไม่ได้ใช้งานเยอะขนาดนั้น อาจต้องการใช้เน็ตแรง หรือต้องการได้โทรฟรีด้วย อันนี้คุณก็ต้องเอาไปพิจารณาเปรียบเทียบกับโปรของค่ายอื่นเอา เอาว่าเดี๋ยวผมไล่เรียงแพ็กเกจที่น่าสนใจของ GOMO ให้ฟังก่อนละกัน แล้วคุณค่อยเอาข้อมูลที่ผมแจ้งให้ทราบไปลองเทียบเคียงเปรียบเทียบกับโปรของค่ายอื่นดู สำหรับแพ็กเกจของ GOMO เขาจะมีค่อนข้างเยอะนะครับ มีทั้งแพ็กเกจหลักและก็แพ็กเกจเสริม แพ็กเกจเสริมเองก็จะแบ่งออกเป็นแพ็กเกจเสริมเน็ต แพ็กเกจเสริมโทร แพ็กเกจเสริม เอส เอ็ม เอส และก็แพ็กเกจเสริมโรมมิ่ง ถ้าจะให้อธิบายทั้งหมดเลยมันก็น่าจะยาวไป ในคลิปนี้ผมขออนุญาตตัดเอาเฉพาะตัวที่น่าสนใจมาแนะนำกันแล้วกันนะครับ สำหรับตัวที่น่าสนใจที่สุดของ GOMO ตอนนี้ก็จะเป็นตัวนี้ครับ แพ็กเกจเสริมเน็ตไม่อั้นลดสปีดความเร็ว สิบห้า เอ็ม บี พี เอส ราคา สองร้อยห้าสิบเก้า บาทต่อการใช้งาน สามสิบ วัน ตัวนี้จะได้มาเป็นเน็ตความเร็ว สิบห้า เอ็ม บี พี เอส ให้แบบไม่อั้นไม่ลดสปีดเลย ตัวนี้จะมีให้เลือกสมัครได้สองแบบนะครับ เป็นโปรเดียวกันเลย ต่างกันแค่ว่าตัวหนึ่งจะเป็นโปรแบบต่อโปรอัตโนมัติ กับอีกตัวหนึ่งจะเป็นแบบสมัครรายครั้ง ต้องมากดซื้อใหม่เองทุกเดือน กับคนที่ขี้เกียจต้องมานั่งล็อกอินเข้าแอปคอยต่อโปรอะไรแบบนี้ทุกเดือนเนี่ย จะเลือกสมัครเป็นโปรแบบต่ออัตโนมัติไปเลยก็ได้นะ เพียงแต่ตัวที่ต้องต่อโปรแบบอัตโนมัติเนี่ย คุณต้องชำระเงินผ่านสี่ช่องทางนี้เท่านั้นนะครับ ก็จะมีบัตรเดบิต บัตรเครดิต ไลน์ Pay และก็เหรียญหรือ coin บัตรเครดิตอ่ะมันจะไปตัดเงินจากวงเงินให้โดยอัตโนมัติอยู่แล้ว แต่บัตรเดบิต ไลน์ Pay และก็เหรียญ สามตัวนี้อันนี้คุณต้องเติมเงินรอไว้นะ ถ้าถึงรอบแล้วเงินมันไม่พอต่อโปร โปรมันจะถูกยกเลิกไปโดยอัตโนมัติครับ แต่ส่วนตัวนะผมเลือกเป็นแบบสมัครใช้งานรายครั้งเอาครับ ผมว่ามันค่อนข้างสะดวกดีอะตอนไหนจะใช้ก็ค่อยกดซื้อ เดือนไหนที่ไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องซื้อก็ได้ ใช้เน็ตจากแพ็กเกจหลักไปได้เลย คือแพ็กเกจของ GOMO เนี่ยเขาจะแบ่งหลักๆได้สองแบบ แพ็กเกจหลักกับแพ็กเกจเสริม แพ็กเกจหลักอ่ะมันจะมีวันใช้งานมาให้ ส่วนแพ็กเกจเสริมมันจะไม่มีวันใช้งาน ว่าง่ายๆคือถึงคุณจะมีแค่แพ็กเกจหลักอย่างเดียว ไม่มีแพ็กเกจเสริม มันก็ยังใช้งานได้ แต่ถ้าคุณมีเฉพาะแค่แพ็กเกจเสริมอย่างเดียว แต่ไม่มีแพ็กเกจหลัก มันก็จะไม่มีวันใช้งาน มันก็ใช้งานไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการใช้แพ็กเกจเสริมเน็ตไม่อั้นตัวนี้ คุณต้องเลือกซื้อแพ็กเกจหลักตัวใดตัวหนึ่งให้เรียบร้อยก่อน ถึงจะสมัครเพิ่มได้นะครับ สำหรับแพ็กเกจหลักที่เหมาะจะมาใช้งานร่วมกับแพ็กเกจเสริมเน็ตไม่อั้นตัวนี้เนี่ย ก็จะเป็นแพ็กเกจหลักรายปี No Expire ครับ สำหรับแพ็กเกจหลักชุดนี้จะมีทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ แบ่งตามไซส์เลยก็จะมี S M L เอ็กซ์ แอล แล้วก็ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ทั้ง ห้า ตัวเนี่ยจะได้วันใช้งานไปก่อนเลย สามร้อยหกสิบห้า วันเหมือนๆกันนะครับ แต่จะไปต่างที่ปริมาณเน็ตและก็ค่าโทรครับ ตัวแรกไซส์ S ตัวนี้จะได้เน็ต max speed มาปีละ สิบ กิกะไบต์กับค่าโทร สิบ นาที ราคาจะอยู่ที่ปีละ เก้าสิบเก้า บาท ตัวต่อไปก็จะเป็นไซส์ M นะครับ ตัวนี้จะได้เน็ตมาปีละ ยี่สิบห้า กิกะไบต์กับค่าโทร ห้าสิบ นาทีต่อปีเหมือนกัน ราคาจะอยู่ที่ปีละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวต่อไปก็จะเป็นแพ็กเกจไซส์ L plus นะครับ ตัวนี้จะได้เน็ต max speed มาปีละ หนึ่งร้อยสิบ กิกะไบต์กับค่าโทรอีกปีละ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที ราคาจะอยู่ที่ปีละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ต่อไปก็ไซส์ เอ็กซ์ แอล ตัวนี้จะได้เน็ต max speed มาปีละ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิกะไบต์กับค่าโทร สามร้อย นาที ราคาจะอยู่ที่ปีละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายแพ็กเกจหลักรายปีไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ตัวนี้จะได้เน็ต ห้าจี Max Speed มาปีละ สองร้อย กิกะไบต์กับค่าโทร ห้าร้อย นาที ราคาจะอยู่ที่ปีละ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ย้ำนะครับ ปริมาณเน็ตกับโทรที่ให้มาเนี่ยคือต่อปีนะครับ ไม่ใช่ต่อเดือนนะ พูดเป็นปีอ่ะมันเหมือนจะได้มาเยอะ แต่ถ้าเอามาหาร สิบสอง มันถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับ อย่างตัวแพ็กเกจหลักไซส์ S เน็ต สิบ กิกะไบต์ต่อปี หารมาตกเดือนหนึ่งไม่ถึงหนึ่งกิกนะ กับการใช้งานคนปกติทั่วไปยังไงก็ไม่พอครับ ส่วนมากคนที่ซื้อแพ็กเกจหลักตัวนี้ไปใช้เนี่ยจะมีอยู่สองแบบครับ แบบแรกเอาไว้เลี้ยงเบอร์ คือ เก้าสิบเก้า บาทต่อปีเนี่ย พอหารมามันจะตกอยู่ที่เดือนหนึ่งไม่ถึงสิบ บาทเลย กับสายเลี้ยงเบอร์แพ็กเกจตัวนี้น่าจะถูกเกือบที่สุดเท่าที่มีในตลาดตอนนี้แหละ อีกแบบหนึ่งคือเอาวันใช้งานมาใช้ร่วมกับแพ็กเกจเสริมเน็ตครับ คือตัวเนี้ยถึงมันจะได้เน็ตมาแค่ปีละสิบกิกะไบต์แต่วันใช้งานมันให้มาเต็ม สามร้อยหกสิบห้า วันเลย ถ้าคุณซื้อแพ็กเกจหลักตัวนี้เสร็จ แล้วคุณไปซื้อแพ็กเกจเสริมเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดความเร็ว สิบห้า เอ็ม บี พี เอส เพิ่มอีก สองร้อยห้าสิบเก้า บาท หารเฉลี่ยมาก็เท่ากับว่าคุณจะได้เน็ตความเร็ว สิบห้า เอ็ม บี พี เอส แบบไม่อั้นไม่ลดสปีดไปใช้งานทั้งหมดในราคาแค่เดือนละ สองร้อยหกสิบเจ็ดจุดสองห้า บาท อันนี้คือสายเน็ตไม่อั้นกับสายเลี้ยงเบอร์นะ แต่กับคนที่ต้องการใช้เน็ตความเร็วสูงเป็นเน็ต max speed เลย คุณต้องเอาไปพิจารณาดูก่อนว่า ปริมาณเน็ตต่อปีที่เขาให้มาเนี่ย พอเอามาเทียบกับตัวเงินที่จ่ายไปมันจะคุ้มหรือเปล่า อย่างตัวใหญ่สุดไซส์ เอส เอ็กซ์ แอล ตัวนี้ถ้าหารเฉลี่ยมาก็เท่ากับว่าคุณจะได้เน็ตมาใช้งานเดือนละ สิบหกจุดหก กิกะไบต์ในราคา หนึ่งร้อยสิบหกจุดห้าศูนย์ บาท ถ้าหารเฉลี่ยมามันจะตกอยู่ที่กิกละประมาณ เจ็ด บาทครับ ถ้าเอาไปเทียบกับโปรของการเปิดเบอร์ใหม่ ที่พอจะใกล้เคียงกันที่พอจะเทียบกันได้ก็จะเป็นตัว Max Speed หนึ่งร้อย กิกะไบต์ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวนั้นหารเฉลี่ยมาจะตกอยู่ที่กิกะไบต์ละ สามจุดเก้าเก้า บาท ตีคร่าวๆมันก็แพงกว่ากันเกือบเท่าตัวได้ แต่ Pro Max Speed หนึ่งร้อย กิกะไบต์เนี่ยมันเป็นโปรเฉพาะของการเปิดเบอร์ใหม่ ถ้าคุณเปิดเบอร์ใหม่ได้โอเค ตัวนี้มันคุ้มกว่า แต่ถ้าคุณต้องการใช้งานเบอร์เดิม GOMO Size เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล มันก็น่าจะตอบโจทย์กว่า อย่างที่บอกไปแต่ละคนมันมีการใช้งานที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ยังไงคุณก็ลองเอาข้อมูลที่ผมแจ้งให้ทราบไปลองพิจารณาเปรียบเทียบดูก่อนละกันนะครับ ถ้าพิจารณาดูแล้วโอเค อยากลองใช้งานดู ก็ไปดูที่วิธีการสั่งซื้อกันต่อเลยครับ สำหรับวิธีการสั่งซื้อซิมของ GOMO ตอนนี้จะทำได้สองทางนะครับ หนึ่ง คือซื้อผ่านทางหน้าเว็บของ GOMO เลย สอง ซื้อผ่านแพลตฟอร์ม Shopee หรือ Lazada ครับ สำหรับคนที่จะเลือกซื้อผ่านทางเว็บของ GOMO เลยเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์สำหรับสั่งซื้อไปวางในคำอธิบายใต้คลิปให้นะครับ พอกดเข้าไปอ่ะคุณก็ไปเลือกแพ็กเกจหลักที่คุณต้องการก่อน จะเลือกตัวไหนก็แล้วแต่ว่าคุณต้องการมีเน็ต max speed เก็บไปได้เยอะขนาดไหนนะครับ แต่ถ้าต้องการประหยัดเลย ก็เลือกเป็นตัว เก้าสิบเก้า บาทอย่างที่ผมอธิบายไปก็ได้ มันเอามาสมัครตัวแพ็กเกจเสริมเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดได้เหมือนกัน พอคุณเลือกเสร็จที่ด้านล่างของแต่ละแพ็กเกจอ่ะมันจะมีปุ่มอยู่สองปุ่มนะครับ ย้ายค่ายกับสั่งซื้อเลย ถ้าคุณต้องการย้ายค่ายเบอร์เดิมก็เลือกปุ่มย้ายค่าย แต่ถ้าคุณต้องการเปิดเบอร์ใหม่เลย ก็เลือกที่ปุ่มสั่งซื้อเลย พอกดเสร็จก็ทำตามขั้นตอนที่เขาแจ้งมาบนเว็บได้เลยครับ อีกวิธีก็คือซื้อผ่านทาง Shopee หรือ Lazada ครับ สำหรับใครที่ใช้งาน สอง แพลตฟอร์มนี้เป็นประจำอยู่แล้ว วิธีนี้ก็อาจจะสะดวกกว่า แต่วิธีนี้จะได้เฉพาะการเปิดเบอร์ใหม่เท่านั้นนะครับ ยังใช้กับการย้ายค่ายเบอร์เดิมไม่ได้ ถ้าใครที่จะเปิดเบอร์ใหม่ แล้วอยากซื้อผ่านทาง Lazada หรือ Shopee เนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ Official Store ของเขาไปวางในคำอธิบายใต้คลิปไว้ให้นะครับ ใครที่สนใจตัวไหนอะไรยังไง ก็กดเข้าไปเลือกซื้อกันได้เลยครับ พอซื้อเสร็จเขาก็จะจัดส่งซิมมาให้เป็นซิมแบบนี้นะครับ ที่ด้านในเขาจะมีขั้นตอนการลงทะเบียนแจ้งไว้ให้นะครับ แบบนี้นะครับ คุณก็ดำเนินการตามขั้นตอนที่เขาแจ้งไว้ให้ได้เลย มันก็จะมีการดาวน์โหลดแอป GOMO Thailand มาติดตั้ง แล้วก็สแกนบาร์โค้ดสแกนบัตรอะไรแบบนี้นะครับ พอคุณลงทะเบียนเสร็จ คุณก็เข้าไปในแอป GOMO ที่คุณดาวน์โหลดมานั่นแหละ ถ้าต้องการใช้งานเน็ตแบบไม่อั้นไม่สปีดอย่างที่แจ้งไป คุณก็ไปที่หน้าร้านค้า แล้วเลือกแพ็กเกจช็อป แล้วก็ไปที่แท็บแพ็กเกจเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ ในหน้าแพ็กเกจเสริมอินเทอร์เน็ตเนี่ย ตัวแพ็กเกจเสริมเน็ตไม่อั้นไม่สปีดทั้งสองตัวเนี่ยจะอยู่ด้านบนสุดเลยนะ คุณสนใจตัวไหนคุณก็กดปุ่มซื้อเลยที่ตัวแพ็กเกจได้เลยครับ ในหน้าถัดไปมันจะมีช่องทางการชำระเงินขึ้นมาให้ คุณสะดวกจ่ายแบบไหนก็เลือกได้เลยครับ พอเลือกเสร็จก็มากดปุ่มซื้อเลยที่ด้านล่าง แค่นี้ก็เรียบร้อยเริ่มต้นใช้งานได้เลยครับ โอเคสำหรับเนื้อหาของ GOMO ที่น่าสนใจของเดือนนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าคงจะได้ประโยชน์กันไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าใครที่ดูแล้วคิดว่าพอมีประโยชน์บ้างก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ จะขอบคุณมากๆเลยสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปพบกันใหม่โอกาสหน้า ลาตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ